แม่ปลานะคะ เขียนมาถามครูจุนว่าสองคำนี้ออกเสียงยังไงนะคะ เรามาฝึกออกเสียงคำนี้กันค่ะ ออก s r e ostrich ostrich o s r i ostrich ตัว T ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดตามหลังด้วยเสียงตัว S เนี่ยจะไม่ออกเสียงว่า t แต่ออกเสียงเป็นเตเตเตแทนเป็น ostrich และเสียงตัว ch นะคะ คุณออกเสียงคล้ายๆกับเสียงชอช้าง เอาลิ้นกระดกขึ้นไปแตะที่เพดานปากแล้วออกเสียงว่า ostrich แบบนี้ค่ะ ส่วนคำนี้นะคะคำว่า dentist ออกเสียงแบบนี้ค่ะ d e n den t e s tis tis ออกเสียงตัว s ให้ชัดๆนะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเสียงตัว t dentist dentist ออกเสียงแบบนี้ค่ะ หากคุณมีคำถามอะไรแล้วก็เขียนมาถามครูจุนได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
โปสเตอร์โฟนิกส์และ IPA ถอดทุกรหัสเสียงใน Dictionary ได้ทั้งหมด ช่วยให้คุณออกเสียงชัดอย่างมั่นใจ